นี่ค่ะทุกคน กระจกตรงนี้เป็นกระจกนิรภัยนะคะ แข็งแรงทนทาน ดีไซน์เรียบหรูมากเลยนะคะทุกคน มีทั้งหมด หก ฟังก์ชันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องเมร่ามาเน่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมารีวิวเครื่องซีลสูญญากาศนะคะ รุ่น เอิม สักครู่ค่ะ รุ่น เอส เค เอ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะคะ เมย์สั่งมาจาก Shopee นะคะ ในราคา แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะทุกคน เมย์ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ วันนี้จะมาลองใช้ไปกับเพื่อนๆ โดยการซีลด้วงสาคูนะคะ
เรามาดูอุปกรณ์ที่เขามีมาในกล่องนะคะทุกคน อย่างแรกอันนี้เลย
ตัวนี้จะเป็นสายดูดสูญญากาศที่ใช้สำหรับดูดอากาศออกจากขวดนะคะทุกคน
ถ้าเป็นถุงซีลสูญญากาศธรรมดาเราไม่ต้องใช้นะคะ เขาจะแถมนี่เลยค่ะ ถุงซีลสูญญากาศ ขนาดนี้จำนวน สิบ ใบ เป็นถุงซีลสูญญากาศลายนูนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ซองขยายข้างนะ ถ้าเป็นซองขยายข้างเขาก็จะมีจีบข้าง จีบข้างแบบเนี้ย ตุ่มจะมีด้วยกันทั้งหมด หก หก ฟังก์ชันนะคะ เนี่ย อันนี้เป็น auto อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเลือกเลือกโหมด โหมดประเภทอาหารนะคะ สามตุ่มนี้จะเป็นประเภทอาหาร อันนี้จะเป็นซีลปิดปากถุง อันนี้เป็นตุ่ม stop อันนี้น่าจะเป็นตุ่มที่ใช้ในการดูดสูญญากาศที่ใช้ใช้หลอดที่ใช้หลอดดูดตัวนี้ค่ะทุกคน น่าจะเป็นการดูดสูญญากาศ โดยใช้ขวดนะคะ ถ้าเราจะเปิดเราก็กดตุ่มตรงนี้ค่ะ เนี่ยมันจะมีตุ่มข้างๆตรงเนี้ยทั้งสองฝั่ง แล้วก็กดพร้อมกันแล้วก็จะเปิดได้ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราจะถอดล้างทำความสะอาดใช่ไหม ก่อนแรกนะคะ เราก็กดเราก็กดตุ่มข้างๆนี้สองสองตุ่ม แล้วเราก็เปิดขึ้นมาให้มันตั้งฉาก แล้วก็ถอดข้างนี้ก่อน ข้างซ้ายก่อนนะคะทุกคน ถอดข้างซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยถอดข้างขวา นี่ ถอดข้างขวาไม่ต้องยกขึ้นนะคะ ดึงมาทางซ้ายเลย มันจะหลุดเอง เวลาใส่เราก็ต้องใส่ข้างขวาก่อน ใส่สวมไปอย่างนี้ เราก็กดข้างซ้ายลง แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย เวลาเราจะปิดเครื่องเราก็เอามือกดตรงตุ่มที่เป็นรูปฝ่ามือสองข้างเนี่ยค่ะ แล้วก็กดลงไปให้มันดัง ให้มันดังทั้งสองข้าง แค่นี้ก็เป็นการกดเพื่อการซีล
ขั้นตอนนี้นะคะทุกคน เราก็กดตุ่มออโต้ใช่ไหม แล้วเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัตินะคะ เราก็รอให้เครื่องทำงานจนเสร็จ แล้วเขาก็จะขึ้นไฟสีแดงตรงคำว่าซีลใช่ไหมคะ เราก็รอให้ไฟสีแดงเนี้ยดับลง แล้วไฟตรงตุ่มออโต้มันก็จะกระพริบกระพริบสามที แล้วมันก็จะเปิดเครื่องซีลได้นะคะ เป็นการซีลเสร็จสิ้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเมร่า มาเน่ด้วยนะคะ